เดี๋ยวทานข้าวเสร็จ เราจะมาต่อใน สถานที่ที่สองนะครับ นั่นก็คือ
วัด
ภู
ภูดานไห
ดานไห เชิญข้างบนครับ เนี่ยก็เดินขึ้นครับ จอดรถแล้วก็เดินขึ้นข้างบน ก็ไม่เคยมาเลยนะเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนนะแต่ว่า ตรงนี้เราก็ลัดเลาะไปตาม โขดหินนะครับ นี่ก็คือกติกานะครับของวัดนะครับ ห้ามแต่งกายไม่สุภาพ ห้ามดื่มสุรา เกงขาสั้นอะไรเงี้ยนะเอามาถึงจุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นจุดคัดกรองนะครับ
บูชาดอกไม้ไหว้พระ
ก็มี
ล้างแอลกอฮอล์บูชาดอกไม้ไหว้พระจ้า
ใช่ครับ จะมีจุดบริการแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ ดอกไม้บูชา ภูดานไหนะครับเนี่ยก็จุดนี้เราก็ได้ จิบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นข้างบนครับ นี่นักท่องเที่ยวต้องถอดรองเท้านะครับ เนี่ยต้องรักษากฎ กติกานะครับของวัดนะ จะได้ มีแหล่ง ท่องเที่ยว เชิงพุทธศาสนาที่สวยครับ พักร้อนนิดนึง นะครับ เราสองคนก็เข้ามาที่ น่าจะเป็น อะไร
พระประธาน
พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ของวัด ภูดานไหแห่งนี้นะครับ
ภูดานไห
นะที่เข้ามาก็ อู่ถุงครับน่าศรัทธานะครับ ก็ใช้เสียงได้ไม่มากนะขออนุญาต ทางองค์ท่านเรียบร้อยนะครับ เราได้มาไหว้องค์ท่านเรียบร้อยนะครับ นะภายในก็ ดูสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ออกจาก การไหว้องค์พระประธานนะครับ ก็ เนี่ยเห็นจุดนี้
ลานธรรมลานธรรม
นะเป็น
ลานธรรม
ลานธรรมเนาะไปเดี๋ยวไปชมกันครับ ลานธรรมยังไงเนาะ ก็เรียกได้ว่า ร่มรื่นนะครับ ถึงอากาศจะร้อนแต่ว่า ก็สบายใจนะครับ เนี่ย นะเข้ามาจุดนี้ก็จะสวยมากเลยครับ นะท่านใดที่เข้ามา ไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะไม่เจอสิ่งนี้นะครับ สะอาดสะอ้านครับ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเข้ามาต้องได้ถอดรองเท้านะครับ จุดนี้น่าจะเป็นน้ำตกนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เปิดนะ ก็สวยงามครับ ก็ส่วนหนึ่งก็กำลังบูรณะอยู่นะ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เราก็เดินชม บรรยากาศไปด้วยนะครับ น่าจะเป็น องค์เจดีย์ข้างบนนะครับ เหนื่อยครับจุดนี้ ก็ดันด้นเข้ามา
ร้อน
ก็ร้อนมากโดยเฉพาะพื้นนะ ครับเนี่ยประมาณสักเกือบบ่ายโมงครับ ชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะ
ข้างบนสูงสวยมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเข้าไปเดี๋ยวเราจะลอดถ้ำ ตรงโน้นนะครับ นะ เนี่ยจุดนี้ก็สวยงามครับ ข้างบน
ลอดพญานาค
ครับ จะเป็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่เลยครับ ผ่านเนี่ยนะครับน่าสนใจก็คือ ปรางกู่ นะครับเนี่ย นะ ไปเดี๋ยวเราออกข้างนอกดีกว่าเนาะ จะได้ไปหาที่พัก เดี๋ยวให้แม่บ้าน แม่หยอดทำบุญ108 บาท เดี๋ยวรอชิมไข่ยัดไส้ย่างไม่เคยชิมเลย นะเดี๋ยวลองชิมดูครับ ก็มีลูกค้าถนนคนเดิน เนี่ยก็รออยู่รอคิว ลองชิมดูนะว่ามันอร่อยหรือเปล่า ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่
ที่20
ที่20 เดือน
เดือนมีนา
มีนาเนาะก็เป็นวันที่2ของทริป ของเรานะครับสองเท่า นะที่จะได้เก็บความทรงจำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็เป็นวันครบรอบแต่งงานใช่ไหม
จ้ะ
ปีที่เท่าไหร่
ปีที่28
28 นะครับเราแต่งงาน วันที่ 19 มีนาเนาะ นะก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกเรานะครับนะตราบใดที่ยัง
27
มี สุขภาพแข็งแรงเนาะก็มา เขาเรียกว่ามา
เดี๋ยวความทรงจ
เก็บความทรงจำนะครับนะเดี๋ยวแก่กว่านี้จะไม่มี <laughs> มันมีแรง เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณ เจดีย์มหามงคลบัวครับ ด้านหน้าก็จะเป็น สระ น้ำนี่ก็ ออกเขียวๆแต่ว่ามีปลานะครับเห็นเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยปลานิลปลาทองครับ จุดนี้จะเป็น วัด พระพุทธมงคลนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับนะรอบๆ
ำเดี๋ยวไป แปะทองก่อน
เดี๋ยวจะ ขึ้นไปแปะทองด้านในนะครับ นะ ลักษณะองค์พระนะครับจะ ฝังอยู่ใน เนื้อต้นไม้นะครับ นะฮะ ก็มี พุทธศาสนิกชนนะครับได้ มาทำบุญนะครับแล้วก็มาไหว้ขอพรนะครับเนี่ย สำหรับรถที่ผ่านไปผ่านมาก็ บีบแตรนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ไหว้พระมาแล้วก็ต้องมาเสี่ยงโชค นะ
แน่นอน
น่าจะเอาแผงนี้แหละครับ <laughs> แม่บ้านก็กำลังเสี่ยงโชคนะครับ
หนึ่งใบ
เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะว่า
ไม่สองใบ 110
จะมีดวงมีบารมีมีบุญวาสนาหรือไม่ยังไงนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็เสี่ยงโชคแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใบเดียวนี่แหละ จ้ะ
เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับ ใกล้ๆกับ พระพุทธรูปยืนนะครับประมาณสัก4 กิโลเมตรก็ มาแวะสักการะที่ วัดพระพุทธมิ่งเมือง แวะเข้ามาทำบุญ แวะกราบองค์ หลวงพ่อพระมิ่งเมืองครับ ครับ อันนี้ก็จุด ธูปนะครับ เพื่อที่จะสักการะบูชา นี่ก็คือบริเวณ ของพระพุทธมิ่งเมืองนะครับ นี่ครับ องค์จริงขององค์ท่านนะครับ เก่าแก่มากนะฮะ